สวัสดีค่ะโบนาค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่อง Demon Slayer หรือดาบพิฆาตอสูร season สี่ตอนที่หกค่ะสำหรับตอนที่แล้วนะคะการสั่งสอนของเสาหลักการฝึกฝนกับเสาหลักของทันจิโร่เนาะก็ ผ่านไปอย่างรวดเร็วทีเดียวสามฐานรวด <laughs> ก็ฐานแรกกับมิตสึริ ก็คือแค่กินแพนเค้กจับฉีกขาจบปึบไปฐานต่อไปที่ โอบาไนหนุ่มขี้หึงของเรานะคะ <laughs> ก็ เหมือนเป็นการฝึกที่ก็ทั้งฝึกโหดด้วยแล้วก็บวกกับความหึงความแบบ แค้นส่วนตัวแบบนิดๆหน่อยๆเนาะแล้วก็ต่อไปที่ฐานของอ่าซาเนมิ ทันจิโร่ของเราก็ต้องไป มีส่วนร่วมกับดราม่าพี่น้อง <laughs> ชิชินาซึกาวะใช่ไหม ถ้า ถ้าไม่ปกติเรียกนามสกุลก็ไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่อืมประมาณนั้นก็สำหรับพี่น้องคู่นี้ก็สุดท้ายก็ น่าจะยังไม่มีอะไรคืบหน้าแล้วมั้งเนาะก็ยังมีกำแพงกั้นกลางระหว่าง ทั้งสองคนอยู่แล้วก็อย่างที่ทันจิโร่บอกคือแบบไม่ว่าเขาจะมีความสามารถหรือไม่มีแต่คือเขาพร้อมเขาเตรียมใจที่จะมาสู้กับอสูรแล้วอย่างเงี้ยแล้วยิ่งแบบพอรู้ว่าเออน้องแบบไม่ไม่ยอมแพ้น้องยังพยายาม ต่อให้ใช้ปลาไม่ได้เขาก็ หาวิธีอะไรอย่างอื่นที่แบบจะเอามาสู้กับอสูรได้อะไรเงี้ย ก็หวังว่าเขาจะลองมอง ที่ความตั้งใจของน้องมากขึ้นให้ความสำคัญกับน้องมากขึ้นอะไรเงี้ยแบบยอมลดกำแพงคุยกับน้องตรงๆหน่อยเนาะอืมก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องคู่นี้เสมอจริงๆเราเราเชื่อว่าเขาสามารถกลับไปเป็นแบบ พี่น้องละมุนละไมแบบตอนเด็กๆได้อะ อืม แล้วก็ทันจิโร่ พร้อมกับเซนิสึก็โดนไล่ตะเพิด <laughs> ไล่ตะเพิดไปที่ฐานต่อไปทันทีนะคะกับคุณเกียวเม เนาะพี่ก็ นั่งอยู่ท่ามกลางกองไฟแต่เย็นฉ่ำนะคะเอาจริงทันจิโร่เนี่ยเราว่าตั้งแต่โดนฉีกขาจากมิซึริเนี่ยเหมือนเขาจะแบบ เหมือนพลังบวกเขาหายไปอะ <laughs> ไอ้ความแบบ ความกระไอ้ตึกกระตือรือร้นมันก็มีแหละกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้เนาะแต่ว่าไอ้ความแบบพลังบวกความแจ่มใสให้ให้ให้ของเขามันแบบ มันหายไปอะ <laughs> เหมือนแบบคือเจออะไรก็แบบผวาไปหมดเลยตอนนี้ยิ่งมาเจอคุณเกียวเมก็ผวาเป็นแฝดเซนิสึไปเลยเซนิสึนี่อ้วกแตกเลยทีเดียว อืมแล้วก็เจออิโนสุเกะกำลังฝึกอยู่ที่ฐานคุณเกียวเมด้วยในสภาพ หมู หมูน้ำตก <laughs> คือยังมีหัวหมูแล้วนั่งอยู่ใต้น้ำตกเป็นหมูน้ำตกหมูป่าน้ำตกนะคะไม่รู้ว่าหัวหมูนี้อับชื้นบ้างไหมนะอืม ก็ต้องมาดูกันว่าการฝึกกับคุณเกียวเมชายแกร่งแห่งหน่วยพิฆาตอสูรเนี่ย จะโหดถึกทนขนาดไหนนะคะเพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ
最も重要なのは体の中心、足腰である。
อืม
腰で体を安定させることは、正確な攻撃と崩れぬ防御へとつながる。まず滝に打たれる修行をし、
อ้าวอิโนสุเกะไปไหนแล้ว
丸太三本を担ぐ修行。
อืม
最後にこの岩を一丁先まで。私の修行はこの三つのみの簡単なもの。
ง่าย
下から火で炙るのは危険だ。
โอเค
すみません、善逸が気絶し
ตายไปแล้ว
川につけなさい。
ช่างน่าสงสารยิ่งนักโอ้
冬の川、いくらなんでも冷たすぎるんですけど。
แต่ก็ตื่นไง
そう
<laughs> มันน้ำเย็นมาก
陸、うわ、なんか死ぬって言ってる。
เดี๋ยวก็ต้องไปนั่งใต้น้ำตกอีกอยู่ดีอ่ะ
任せもよくれ、どうしてたら。
ก็แก้ผ้าอยู่ไง
久しぶりだな、お前ら。
เออคนนี้
岩にくっつけ、あったかいぞ。
ไม่เขาให้ดันไม่ใช่เหรอหินอุ่นเนาะโอ้
岩ってこんなにあったけえんだ。おふくろの腕の中に抱かれているような。母ちゃん、母ちゃ
โอเค
ん。冷たい。これはきついな。過酷だ。
โอ้ยัง <laughs> นี่ไม่ใช่บทสวดมนต์แล้วนี่เป็นบทสวดมนต์ของอิโนสุเกะ
も頑張ってるんだ。俺も。
เขาอยู่ในแบบฝึกเองในภูเขามาก่อน
念仏が聞こえなくなった。
ตายไปแล้วแข็ง
やばい、
ไม่ใช่
ちょっとつぼし。
มันต้องให้ทันจิโร่รอดคนเดียวอีกแล้วเนี่ย
一味違うぞ。
สวดเพื่อทำสมาธิจิตใจให้สงบนิ่ง
意識があることを伝える合図でもあるからな。はい。ナムアミダ仏、ナムアミダ仏。
重い。ダメだ、黙っちゃ。念仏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 
เหมือนแบบให้สติมันไปอยู่ที่อื่นแทนน้ำตก หน้าไม่โอเคเท่าไหร่
滝に打たれるだけなのに高い位置から落ちてくる水があんなに重いなんて。体の力抜いたら首が折れそうだし。いやいや、お前もあのイノシシもすげえよ。できるようになるの夕方だったぜ。なかなか水に慣れなくて、とりあえず一刻滝に打たれ続けられるようになったから、
เหมือนก้อนหินไม่ช่วยแล้ว
俺はこれから丸太の訓練。すごいですね、村田さん。ととおかいるからな。
เออขนาดสิบวัด
あいつすげえよ、玉ジャリジャリ親父。
หืม
岩柱の姫島さんな。
ตอนลงลูกกบกง อะไร
変なあだ名をつけちゃダメだよ。骨も食べるのか、伊之助。
เขา
歯応えがあってうめえ。
เขากินทุกอย่างไง
すごい。俺の知ってる人の中で一番魚を。
เออน่าจะอาจจะคนเดียวในโลกนี้
こいつは山の王だからな。当然だ。
กินก้างปลาด้วยไม่ทิ่มคอนะ
匹目だぞ。
ชื่อมันยาวไปไหมเนี่ย
岩柱の姫島さんな。
違いねえ、あいつ。鬼殺隊最強だ。
やっぱりそうか。そうなの？姫島さんだけ匂いが全然違うんだよな。
อืมกลิ่นแห่งความแข็งแกร่ง
あざがもう出てたりするのかな。
เออ ก่อนออกไปคือตบอิโนสเกะด้วยเหรอ
怪獣洗う奴らの話はついていかんわ。
อะไรเนี่ย
普通そんなんわからんだろ。
เอออันนี้
俺は信じないぜ。
เออ เธอนี่แปลกกว่าอีก
あのおっさんはきっと自分もあんな岩一丁も動かせねえよ。
เอ้เฮ้ยไม่งั้นเขาจะเป็นเสาหลักได้ยังแล้วเธอปลอบใจตัวเองอยู่หรือเปล่า
あれよりもまだ大きい岩を押してるそうだから。
แล้วเอาจริงๆคือแค่เรื่องของ
お前はなんで
physical อ่ะเขาก็ตัวใหญ่ขนาดนั้นไหม
騙されてんだよ。いやいや、善逸も見ついてないかくらいわかるだろう。
เห็นกับตาค่ะไม่ต้องใช้หูแล้วเนี่ย นี่เรียกผ่านทาง <laughs> ผ่านทางมาพอดี
姫島さん、俺もあんな風になれるかな。
สปิริตกลับมาแล้วค่ะทันจิโร่
こんにちは、頭大丈夫ですか。あのおっさんが一番なの。おっさんそもそもクマみたいにでっかいやってでも黙れ。
เออทันจิโร่จะตายเพราะเธอเนี่ย
腹も膨れたし、丸太担いで岩をしてくる。もう前打ってる。
俺の居場所ないわ。まあまあ。
เฮ้ยจมน้ำตาย อย่าเสียสมาธิต่อยเพื่อจมน้ำตายก็ไม่เป็นไรปล่อยไป อันนี้สวดมนต์ให้รอดชีวิตใช่ไหม คือก็มีกำหนดวันนะ โอ้ยเอ้ยทับโอ้โหกูนึกว่าจะทับหน้า เออ แค่นี้เหรอ ทีเดียวได้ หรือไง ใครอ่ะ แอบดูชาวบ้าน อือ โอ้ มีจับสัญญาณได้ด้วย
また一人見つけました。鬼狩りどもの居所を把握。しかしまだ
ทำไมต้อง
太陽を克服した娘は見つかりません。
ในสิบด้วย วันนี้ก็นั่งสบาย
お前は
นาคิมิ
私が思った以上に成長した。素晴らしい。
แบบสมัยเป็นมนุษย์เขาแบบชอบสอดส่องเรื่องชาวบ้านหรือเปล่า
泣きも、
<laughs> ว่าเป็นอสูรแล้วตายเยอะ
お前は私が思った以上。素晴らしい。
光栄でございます。
あとはそうだな。この辺り。
แผนที่เหรอ ใครอ่ะ
また見つけた。そのまま尾行を続けろ。
แต่ว่าเนซึโกะเขาอยู่กับคุณโอโออาจารย์นะ เขาเขาพักอยู่ที่ไหนอ่ะ พักอยู่ที่หน่วยหรือพักอยู่ที่อื่น
屋敷ももうすぐ見つかる。
อืม
足の方が下がってしまう。押し負けてる。
โอ้ยอ่ะ มีใครดันได้บ้างยังเนี่ยคนที่มาฝึกทั้ง
直しに戻るか。
รองเท้าขาด
おはようございます。
俺たちは山を降りるわ。
ไม่ไม่ฝึกแล้ว
ついていけね
え。悪いな。
心苦しいが、でも
ซันจิโร่ไม่ได้
お前たちの後方支援に回らせてもらうよ。
มาแบบสร้างแรงบันดาลใจให้คนที่นี่หรอ
頼んだぞ、カマド。
はい。
โอเค
皆さんが後方支援してくれたら、俺たちも安心して鬼と戦えます。鬼舞辻無惨の首を取りましょう。
わかった。後ろは任せておけ。了解だ、かまど。頼まれた。
อืม
俺は俺のやるべきことを。
เรื่องที่ต้องทำเลยทำข้าวปั้น
かなり体を酷使したから塩分。お待たせしました、皆さん。どうぞ。
แต่นี่ซื้อ ซื้อไปนอนตายอยู่ก่อน
いやー、うめえよ。
กินข้าวปะเนี่ย
体にしみる。俺、今回の訓練で気づいたわ。今の柱たちがほとんど継ぐ子いない理由。俺も
しんどすぎてみんな逃げちゃうんだろう。ああ、それとかあの金髪みたいにさ、柱との違いに打ちのめされて心折れたりさ。
ต้องฝึกตอนรับปะเนี่ยเจนิสึ
にこなしてきてんだから、柱ってやっぱすげえわ。そうですね。
っていうかお前めっちゃ米炊くのうまくない？うめえ
ทำให้น้องบ่อยๆ
よ。俺、炭焼き小屋の息子なんで。
โอ้โหเสียงภาคภูมิใจ
料理は火加減。
อืม
焼きおにぎりも美味しいんです。
เอ อของมันใหญ่
炭治郎。どんどん食べてくださいね。
うめえ、この味噌付き最高だよ。なんか泣けてきた。わかる。おっかおふくろ。
มามาฐานนี้แล้วคิดถึงแม่กันหมดเลยวะ
なんだかちょっと懐かしいな。
เสียงเสียงเหมือนกระดูกลั่นหรือเปล่า เอออะไรนะ
今日もダメだった。もうむいかめだ。どうすいつまでおとなしくしてるかわからないぞ。
อ๋อ อืม
早くしないと。
ไม่เฉยฮะ
単純に筋力が足りないのかな。だけ訓練してるのにまだあざを出し続けられない。
お前、額のあざ濃くなってないか？
อืม
あ、あの後連絡取れなくなったから心配してた。
謹慎してたんだよ。
อืม
姫島さんに叱られてさ。兄貴と接触するな。
โอ้เขาไปหาพี่เอง โดนคุณแกมีดุเลย
悪かったな、巻き込んで。ありがとうよ。
いや、そんな。
俺はそうだ、お前あざ。
あざ濃くなってる？
うん。
誰にも言われなかったけどな。
อืม
からわからんだろう。
อืมจริง
鏡持ってねえのか？
うん。
後で貸してやるよ。
อืม เธอพกกระจกได้ละ
本当に濃くなってる。死に。
อืม
お前がな。
ทะเลาะกันอีกแล้วอะไรเนี่ย
岩の訓練してるんだな。俺もやってるよ。
いや、でも全然動かなくて。
สรุป นึกว่าทะเลาะกับกาวีจิโร่อย่างเดียว
動かせるよ。
え？
お前ら反復動作はやってんの？
え？
やってねえのか。からな、よく見て盗まねえとダメだぞ。
อืม
集中を極限まで高めるためにあらかじめ決めておいた動作をするんだ。念仏唱える。
อืม
姫島さんもやってる。
そうそう、ナムナム言ってるだろ。ナム。
อืม แอบดูแล้วมันนะโมอะไรล่ะ
じゃあな。
ありがとう玄也、試してみるよ。
無理するなよ。ってそんなこと言っても聞くようなやつじゃないか。
もう一回だ。反復動作。玄也が言ったことを思い出して。
全ての感覚を一気に開くんだ。俺は呼吸を使えないけど、反復動作を使えば岩も動かすことができるってよ。と言っても俺もまだまだなんだけど。
姫島さんと玄也はこれを使うとき、怒りや痛みの、それにより心拍と体温を上昇させている。
โอ้โอ้โอ้ โอ้ถือว่า
まだ
ขยื่นแล้ว
炭治郎、早くご飯にしてくれよ。
เออทำกินเองบ้างสิโว้ย
お前が作ってくれたの食べたらもう。
เขาฝึกอยู่นี่
もうそんな時間か。すぐ行きます。
よっ、おふくろ、おふくろ。
เออ โอ้แต่มาทำกับข้าวเลย
おかえり玄也。
俺も手伝うよ。
ありがとう。
どうだ？
反復動作はできた。
練習中とはまた違うみたいだ。
感情を高ぶらせる感じだな。
うん。
ただ思うだってそれと同じ状態になってるってことなんじゃないか。
だけど姫島さんや玄也、お前にだってあざはないぞ。
ああ。炭治郎、お前にとって感情が強く高ぶる時ってどんな時なんだ？なんかわかんないけど悲しいことを思い出さ。
あ、うん。
お前ならきっとできるよ。
ありがとう。反復動作をすることにより、いつでも高められる。俺の反復動作はまず、大切な人の顔を思い浮かべること、煉獄さんの言葉を思い出すこと、心を燃やせ。
อืมโอ้
あざが濃く出た状態がこれでずっと続けられるよ。
โอ้
あいつ、こんな夜も明けてない時間から稽古始めてんのか。一日持たねえぞ。
คือทำให้รอยปานขึ้นได้ด้วยอ่ะเพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้แบบเกียวเบก็ยังทำไม่ได้ คือดันหินได้แต่ลอยปานยังไม่ขึ้น
初めのうちはできなかったけど、反復動作からそれを何度ももう何度も繰り返しているうち、
พระอาทิตย์มาแล้ว รับแสงค่ะ
反復動作から全力、
โอ้
この工程を。
<laughs>
いったー、炭治郎いったー。
โอ้
あの男は何を企んでいる。さて、どうしたもの。お前はどんな姿をしている。産屋敷。
今回は姫島さんの紹介です。
ตัวใหญ่มาก
どうしたんですか、姫島さん。
むつまじい。
え？ここで大正こそこそ噂話。姫島さんはめちゃくちゃ涙もろいです。見ただけでも泣いてしまうそうです。
อืม
な、な、なん。
また泣いてる。
แค่แค่น่ารักก็ร้องไห้
次回だいななわ、岩柱姫島行明。
อี พี นี้พอกลับมารวมตัวครบกันสามคนก็ กลายเป็นแก๊งสามชาติอีกแล้ว ทันจิโร่เซนจิสึอินุสุเกะเนาะ มันก็เฮฮากันไปในช่วงแบบครึ่งประมาณครึ่งตอนแรกเนาะ แล้วก็ส่วนทันจิโร่ก็ฟิตปังอยู่คนเดียว เราก็แบบไม่ได้ดูแบบคนอื่นฝึกตรงจุดอื่นเท่าไหร่นะ แต่อย่างอย่างแบบอย่างจุดแรกแบบนั่งใต้น้ำตกเนี่ยมันก็ยังแบบ คือมันก็แบบทนกัน แบบ กัดฟันทนกันได้จนจบกันหมดอะ อืม ส่วนการดันหินเนาะก็เอาจริงอันนี้น่าจะยากสุดได้ไหมซึ่งแน่นอนคุณเกียวเมย์เขาต้องทำได้อยู่แล้วเนาะมันคือถ้าเขาทำไม่ได้เขาจะเอามาให้แบบฝึกทำไมจริงไหมอืม ส่วนกินยากินยาก็ทำได้เหมือนกันแต่ว่าทั้งคุณเกียวเมย์แล้วก็เอ่อกินยาก็ยังไม่มีรอยปานขึ้นเนาะ อืมของทันจิโร่นี่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าเขามีประสบการณ์จากการที่เคยมีรอยปานขึ้นมาแล้วหรือเพราะมันด้วยแบบ เออศักยภาพของเขาด้วยจากเรื่องของปราณตะวันอะไรแบบนั้นด้วยที่มันทำให้แบบ เออมันอาจจะแบบ จะเรียกว่าขึ้นง่ายไหมมันก็อาจจะไม่ใช่แบบนั้นแต่เหมือนกับว่า โอกาสที่มันจะขึ้นมันก็มากกว่าคนอื่นอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าเนาะ ไอการที่แบบศักยภาพร่างกายเขาทำให้ร่างกายหรือแบบแม้แต่ความคิดอย่างที่ไอเออเกนยะแนะนำวิธีอะไรพวกนั้น ว่าเออมันคือนอกจากเขียนได้แล้วคือมันก็แบบทำให้รอยปานขึ้นมาได้ด้วยให้แบบ เออให้พวกแบบพวกพวกพวกเรื่องอุณหภูมิร่างกายอะไรต่างๆพวกนั้นเนาะไอ้เงื่อนไขพวกนั้นแล้วก็คือนึกถึงคุณเรนโกคุอีกก็ มีแอบแบบ อารมณ์มันก็มาเล็กน้อยนิดนึง พูดถึงคุณเรนโกคุไม่ได้แล้วก็แบบยิ่งแบบคือคุณเรนโกคุเขาก็แบบเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นแบบ ที่พึ่งทางใจได้ไหมเหมือนเป็นแบบ เอออยู่ในจิตใจที่เหมือนเป็นแรงบันดาลใจ ให้นึกถึงอะไรหลายๆอย่างเนาะ อืมเพราะฉะนั้นทันจิโร่ตอนนี้เขาน่าจะสามารถ เอ่อทำให้รอยปานขึ้นมาได้ตามต้องการ หรือเปล่าหลังจากนี้ เพราะเหมือนอย่างตอนดันหินน่ะเขาก็แบบเออมันเหมือนเขารู้แล้วว่าเอ้ยเขาควรแบบ ทำให้สภาพให้แบบควบคุมร่างกายให้เป็นยังไงถึงจะแบบดันหินได้และรอยปานก็ขึ้นด้วยคือเขาก็รู้ตัวใช่ไหมรอยปานขึ้นแล้วคือมันก็ขึ้นทุกครั้งที่เขาแบบ เออน่ะแบบ แผดเผาหัวใจของเขา <laughs> ขึ้นมาได้แบบเออแบบทุกครั้งเลยอะไรเงี้ยเหมือนตามต้องการ อืม <laughs> เราก็ต้องรอดูในอนาคตผลงานของคนอื่นต่อไปด้วย แล้วก็ทางฝั่งมูซันนะก็ได้เห็นคุณข้างครึ่งสีคุณแม่นางบีวะ ชื่ออะไรนะนากิเมะนาคิเมะ เออก็สรุปแล้วคือตาเขาที่หน้าก็มีแค่ตาเดียวด้วยเออ เพราะปกติเหมือนผมเขาจะปิดหน้าตลอดเนาะ แต่เอาจริงๆพลังเขาไอ้ผมของเขานี่ก็แบบก็แอบมีความไฮโซอยู่นะ คือตาก็เป็นเหมือนกล้องวงจรปิดส่วนผมก็เป็นเหมือนสายไฟอ่ะ เออแล้วแบบมีส่งสัญญาณได้ด้วยว่าแบบเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วอะไรเงี้ย <laughs> ส่งสัญญาณเตือนได้ด้วย แล้วแล้วที่มูซันถืออยู่คือแบบแผนที่เหรอเหมือนแบบบอกให้แบบไปดูจุดนั้นจุดนี้แล้วคือผมของเขาก็คือเชื่อมต่อกับตาแต่ละดวงของเขาที่อยู่ตามจุดต่างๆในเมืองอย่างนี้คือ ก็คือเป็นลักษณะของการแบบสะกดรอยตาม หน่วยพิฆาตอสูรแล้วแบบเจอใครก็แบบเหมือนสะกดรอยตามดูว่าแบบ จะไปแบบจะไปเจอที่ซ่อนของเนซึโกะอะไรอย่างนี้หรอ อืม แล้วก็ตอนหน้าเนาะชื่อตอนเสาหลักหินผา เลยโดยเฉพาะเลยก็ ไม่รู้ยังไง <laughs> หรือว่าเขาจะเป็นคนที่แบบ เอ่อลอยปานขึ้นเป็นคนถัดไป <laughs> หรือยังไง หรือว่าเราจะแบบได้รู้เรื่องราวอาจจะเป็น backstory อะไรเกี่ยวกับเขา หรือเปล่าเนาะอืม เพราะฉะนั้นคลิปนี้ต้องขอจบเลยเพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย